มีหนึ่งอย่างที่ผมไม่ได้บอก คือ เวลาเราตัดพวกนี้เราจะหาเพลงประกอบอะไรมาใส่ใช่ไหมแอปตัวนี้มันจบในตัวเดียวเลย สมมุติผมจะทำให้ดูนะ เนี่ยเราเอาภาพมาแล้วใช่ไหมแล้วสมมุติว่าเราตัดเสร็จแล้ว เราอยากได้เพลงประกอบหรืออะไรเงี้ย กดไปที่เพลงเลย แล้วกดรูปด้านค้าด้านบน มันจะมีเพลงประกอบให้เราเลือกมากเลย เราก็เลือกเอาว่าอยากจะเอาเพลงไหน แล้วก็เพลงส่วนใหญ่ ไม่ดิ แทบจะทั้งหมดไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วย นอกจากเพลงแล้วแอปนี้เขาก็มีเอฟเฟกต์ประกอบให้ด้วยนะที่ผมใช้บ่อยๆก็จะเป็นพวกเอฟเฟกต์ภาพยนตร์แฟนตาซีอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าผมก็ค่อนข้างอ่านมังงะแนวแฟนตาซีเหมือนกัน ก็จะใช้เอฟเฟกต์พวกนี้บ่อย ส่วนข้อดีเทคนิคผมก็คือเห็นไหมว่านี่คืองานตัดที่ผมค้างไว้แต่ยังไม่ได้ลงเสียง คือตัดตัดตัดทิ้งไว้แหละ ถ้ากดไปดูมันก็เป็นแบบนี้เลย ถ้าจะอัดก็กดอัดได้เลย แต่ว่าผม เดี๋ยวนี้ย้ายไปใช้อัดเสียงในคอมแล้ว แล้วก็เอาเสียงมาลงในนี้อีกทีนึง นี่เห็นไหม ถ้าเรากลับไปดูงานผมตัดทิ้งไว้อะมันก็จะล็อก layer ไว้เลย แบบเนี้ย อันนี้ก็กะว่าจะทำตั้งแต่ ปีที่แล้วแล้วตัดทิ้งไว้ประมาณ 2023 เดือน 12 ตอนท้ายๆปี